สวัสดีค่ะ น้องนิ้งฮิโนกิค่ะมื้อนี้น้องนิ้งก็จะไปใช้สิทธิ์ไอ้เลือกตั้งซ่อมสจค่ะนายกอบจจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ พากันไปใช้สิทธิ์เด้อพี่น้อง
วันนี้วันที่เท่าไหร่ครับ
มื้อนี้วันที่ยี่สิบห้ากันยาค่ะ
หกไหน
หกห้าค่ะ
เป็นวันหยัง
เป็นวันอาทิตย์
วันนี้น้องนิ้งอยู่ตรงไหนนี่อยู่บ้าน
อยู่บ้านพิมพ์ใจเพชรพลาญชัยค่ะกำลังจะไปใช้สิทธิ์อยู่ ศูนย์เลือกตั้งของวัด น้อง
ศรีเจริญพร
วัดศรีเจริญพรของบ้านหนองยางค่ะ
บ้านน้องยา โอเค
โอเค
เดี๋ยวตามไปดู
ค่ะ
ละขอฝากเสียงสำเนียง จะปลดก่อนออกมา ใหม่ ละเช้าตำบลหนองไผ่มาแล้วเด้อพี่น้องเสียงละมา ร้องฝากส่ง มา ละมาแล้วเด้อแม่ป่านายกใหม่ผู้ใจดี ความหวังมีเป็นทางการอยากซอยงานกับชาวบ้าน ละวันที่ยี่สิบแปดมีนาคม มันสมใจแล้วเด้อท่าน ความจัดสรรทีมงานใหม่ ละนายเกษมสันเมรุดเบอร์สองขอฝากไว้ ขอให้ได้ดังมา ละเบอร์สองเด้อน้องอาย ละเบอร์สองเด้อน้องอายนายกใหม่ผู้ใจถึง ให้คำนึงมองกันไกล ยุคสมัย เฮาเดียวนี้ ละขอให้มีใจมั่นน้ำกันนั่นคือ กั ละคุณพ่อเอ๋ย ละคุณแม่เอ๋ยสันยังเป็นลูกเจ้าคนเคยเว้านั้นจมหา ละบ่เป็นคือเขาเพิ่นเว้าเขาหักว่าเป็นมวยแทน แล่นด้วยขาตัวเองบ่เจ๋งเกินคน ว่า ละขอมาอาสาเขาในสภาทำหน้าที่ และคิดดีๆแล้วจังเว้าสิขอเขานั่นแล่นตา ละสันก็เป็นลูกจางสิขอย่างตั้งตีน แล้วแต่ศิลสาตา ฝากส่งมาโอ้ยนอถึงเจ้า ละขอแน่เด้อ ขอกระเสมสันเขาเน่าเฮือนกินน้ำหวม และอย่าฟังความผู้อื่นเว้าว่าขอเขานั่นเพิ่น กิน ละมีชีวิตก็ต้องดิ้นยามมีอยู่ลมหายใจ แล้วแต่ไผ สิอิจฉา ฝากส่งมาโอ้ยนอถึงเจ้า ละขอแน่เด้อ ขอกระเสมสันเขาในสภาทำหน้าที่ เบอร์สองมีรักแท้คันแน่แล้วว่าสิยิง นโยบายบอกกอกจริงความจริงแน่ให้แวหา ฝากเสียงมาตามสายฝ่ายงานประสานได้ ละให้ท่านใจพวกลุงป่าการทำหน้าเป็นเรื่องใหญ่ นโยบาย ได้คาดไว้สิทำให้ทั่วกันเออ ละบัดนี้ตกบอลบันหันมาใส่นโยบาย มีหลายแนวหลายอัน สิ่งที่มันโอ้ยอยากเห็นพอ หันมางอเขาทั้งน้ำถึงยำหน้ากะไข่แน่ ยำนี้แม่เป็นหน้าแรงดินมันแห้งไงพง ละคงได้เห็นได้พออาสันต่อของการ ขุดบาดาลอยู่ตามนากะว่าดีพอแล้ว เออ ละโซละเซลนี่แล้วสิเป็นละแนวสันต่อละพ่อกันทุกหมู่บ้านงานนี้ต้องแน่นอน ด้านสาธารณสุข สุขภาพดีมีทั่วหน้าเฮากะว่าภูมิใจ หูตาไว้ คือกกต่อ หากแม่นอสมบา จะเรื่องผลงานสั้นแนวหน้าภูมิปัญญาในท้องถิ่น และทางการเพิ่นได้ย่องดังกองสิทรงเสือ และยาเสพติดก็สิเริ่มลดน้อยถอยบาง หาหนทางสิปรับปรุง ก่อลานกีฬาเพิ่ม และเสริมเพื่อเป็นกำลังให้เยาวชนรุ่นใหม่ ละไว้อยากลองมารับใส่มีลานให้ได้ส่งเสริม และงานกีฬาก็สิเริ่มเติมต่อบรอการ ลูกหลานเฮาใครหนีไกล ยาเสพติดผิดมัน ร้าย และการขยายหรือไฟฟ้าทางไปหน้ากะไรที ละภูมิทัศน์กสิมีปราปรุงหนองบ่อน้ำติดไฟให้ใส่เตือน นโยบายบ่ขาดเคลื่อนสับเปลี่ยนละเวียนหมุน หาเงินทุนมาเสริมต่อเติมน้อเอาไว้ ละบ้านใดๆเสมอรามย้ำไปมาฮอดกันง่าย ละทางติดต่อระหว่างบ้านสิสารให้ต่อเติม ละหนองไผ่เฮากะสิเริ่มเข้าค่ายเห็นทันตา พัฒนามีหลาย ถ้าเบิ่งไป เอาเด้อทาน เออ ละหากผลงานลูกหลานใดให้มีใจ นอตั้ง ต่อ ละงานเฮารออยู่ข้างหน้าแนมเด้อป้าถ้าเบิ่งไป ขอแต่พี่น้องให้นายกใหม่ได้จัดสรร เว้าพื้นงานหักมีหลายถ้าเบิ่งไป เอาเด้อพอ ละเบอร์สั่งน้อยังคอยทาง เบอร์สองน้อยังถอยทาง ถึงเวลากาให้แนง ละเบอร์สองเด้อคุณพ่อ เบอร์สองเด้อคุณแม่ แน่เห็นสื่อไป เบอร์สองเด้อน้องอาย เบอร์สองเด้อน้องอาย มากาให้ ใส่คะแนนเนเด้อแฟนโอ้ ย โอ้ยนา โอ้ยนอโอ้ โอ้ย ละนา